ดีค่ะมื้อนี้หอมสิมาเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาเด้อค่ะ หอมได้แล้วนะคะปลาร้าแม่อีพิมนะคะปลาร้าแม่อีพิมรอมาโดนพึ่งไต่เด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ หอมซื้อมาสองขวดนะคะ หอมได้ซิมไปแล้วแซ่บแซ่บเด้อค่ะ อันนี้ก็บักพริกเอ่อผงชูรสหน่อยหนึงนำบักพริกตำบักพริกกับกระเทียมผงชูรสหน่อยหนึงแล้วก็น้ำบักนาวเด้อค่ะ หอมสิใส่น้ำปลาร้าแม่พิมพ์เด้อค่ะเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาเด้อค่ะแซ่บๆมื้อนี้ขวดละเจ็ดสิบโคนเด้อค่ะหอมกระสิน้ำลายไหลหอมห่วยห่วยเด้อค่ะ หอมห่วยห่วยผักอยู่ข้างล่างก็มีเอ่อหัวไชเท้ากับแครอทเด้อค่ะ แล้วก็มีมะระหน่วย เท่าพ่อค่อยลาบอีกเนาะอืมเป็นแต่แซ่บน้ำลายไหล เห็นบ่ค่ะ ท่านผู้ชม กุ้งแช่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์เด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะตอนแรกหอมว่าสิหั่นบ่หั่นดอกกินจั่งซี้ล่ะ นี่ค่ะ <coughs> แซ่บแซ่บเด้อค่ะ เป็นแต่แซ่บน้ำลายไหล
ดีค่ะ
มาพอก็พอแล้วค่ะมื้อนี้หอมสิพามากิน กุ้งแช่น้ำปลาเด้อค่ะ หอมเฮ็ดใส่น้ำปลาร้าแม่พิมพ์เด้อค่ะ หอมพึ่งได้เด้อค่ะ สั่งเอ่อสั่งร้านไทยบ่โดนเราหอมพึ่งได้หัวแต่ใดนะคะแซ่บๆนำกันก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมเด้อค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะสุขุสุขคนทั่วโลกทั่วอีสานทั่วเอเชียพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมาแซ่บนำกันเด้อค่ะน้ำลายไหลมามาไอ้ผักมีหยัง <laughs> บักมะระเด้อค่ะมะระมะระขี้นกนะคะ แตงก็มีแครอทกับไอ้หัวไชเท้าอยู่ข้างล่างไอ้กุ้งนำเด้อค่ะ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันสุขุสุขคนแซ่บๆค่ะมื้อนี้อืมน้ำปลาร้าเพิ่นนัวๆอืมมะระขมสุดยอดเลยอืมกระเทียมก็หลาย ออกแก้น่าจะหน่อย เป็นหัวหน้าผมจังหน่อย แซ่บค่ะแซ่บ น้ำปลาร้าติดใจ <laughs> โอ้ยแซ่บ น้ำปลาร้าเพิ่นนัวนัว แซ่บ เขาเนื้อเขาหนังเด้ มื้อหลังหอมจะได้เศร้านำขนมจีนเด้ บ่ใส่ผงชูรสก็ได้เด้อพอดีแล้วนะ เผ็ดทั้งบักพริกเผ็ดทั้งอะไรอะกระเทียม น้ำปลาร้าเพิ่นนัวคัก ขม ไม่ต้องเติมน้ำปลาเลยอ่ะ พอดีพอดี แซ่บ หมดเลยค่ะ ไม่ได้แดดออก หอมเสด็จตำซัวกินอยู่ แซ่บๆตำซัว หอมต้องซื้อติดบ้านไว้นะ แซ่บ ขม มาลาประเทศใดอะ น้ำหอมสิได้ตำซั่วกินอีกแหละ แซ่บ โดนแล้วบ่ได้กินกุ้งแช่น้ำปลา กุ้งแช่น้ำปลา น้ำปลาบ่ได้ใส่เด้หอมใส่น้ำปลาแดกแทน กุ้งแช่น้ำปลาแดกใส่ละ หอมก็สิไปแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเด้อค่ะ หอมก็ไปแล้วเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ